ก็สวัสดีครับ ผมจะมาเล่าหนังสือเรื่อง Alice in Wonderland ครับ ก็หนังสือเรื่อง Alice in Wonderland ครับ ก็ถูกพิมพ์ครั้งแรกปี 1865 ครับ โดยลีวิส แครอลเป็นคนแต่งครับ แล้วก็ได้รู้จักกับ ผมได้รู้จักมาจากการรู้จักจากการอ่านพวก passage ครับ แล้วก็เจอพวกเรื่องอันนี้ที่ตัดมาบางส่วนครับ ผมจึงได้สนใจครับและไปอ่านต่อ ส่วนเรื่องย่อครับก็คือช่วงเริ่มแรกครับ ก็คืออลิสเนี่ยก็นั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำครับ ซึ่งเธอรู้สึกเบื่อและง่วง แล้วก็นั่งอยู่กับพี่สาวครับ จากนั้นเธอก็
เห็นกระต่ายพูดได้ถือนาฬิกา
แล้วก็เทตามมันลงไปในโพรงกระต่ายครับ จากนั้นเธอก็ตกไปในห้องโถง ซึ่งมีประตูล็อกหลายบานครับ จากนั้นเธอก็พบกุญแจประตูที่ไขได้ แล้วจากนั้นก็ดื่มขวดที่มีเขียนว่าดื่มฉันทำให้ตัวเล็ก ต่อมาครับก็กินเค้กที่มีคำว่ากินฉันทำให้ขนาดใหญ่ขึ้นจนหัวติดเพดานครับ แล้วอลิสเนี่ยก็ร้องไห้จนมีน้ำตาท่วมโถง และจากนั้นอลิสก็หดตัวอีกครั้งเพราะว่าพัดที่หยิบขึ้นมาครับ จากนั้นเนี่ยทะเลน้ำตาเนี่ยก็เต็มไปด้วยสัตว์ครับ แล้วก็ประชุมกันที่ริมฝั่งแม่น้ำเพื่อทำให้น้ำแห้ง แล้วก็มีการวิ่งแข่งกันทำให้ตัวแห้งครับ โดยที่ไม่มีผู้ชนะชัดเจน ในที่สุดเนี่ยคืออลิสก็ทำให้สัตว์หวาดกลัวโดยการพูดถึงแมวของเธอครับ ที่เป็นแมวที่มันดุร้ายปานกลางครับ แล้วต่อมาครับอลิสก็เจอกระต่าย ซึ่งกระต่ายมันคิดว่าอลิสเป็นสาวใช้ครับ จึงให้อลิสเข้าไปในบ้านเพื่อหาของ จากนั้นอลิสก็ดื่มขวดภายในบ้านแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นครับ แล้วสัตว์ต่างๆเนี่ยก็ขว้างก้อนกรวดใส่ ซึ่งก้อนกรวดที่ปาใส่เนี่ยก็กลายเป็นชิ้นเค้กชิ้นเล็กๆ แล้วอลิสก็กินมันแล้วตัวก็เล็กลงแล้วก็หนีไปครับ แล้วหนีไปแล้วก็เจอกับเห็ดแล้วก็หนอนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อเนี่ยก็บอกอลิสว่าด้านหนึ่งของเห็ดครับทำให้สูงขึ้นอีกด้านทำให้ตัวหดลง แล้วอลิสเนี่ยก็ได้ลองเรื่อยๆจนกลับสู่ความสูงปกติ จากนั้นเธอก็สะดุดกับพื้นที่เล็กๆ แล้วก็ใช้เห็ดเพื่อให้ได้ความสูงที่เหมาะสมครับ แล้วก็อลิซได้เข้ามาในงานเลี้ยงน้ำชาครับ แล้วตัวละครในงานเลี้ยงน้ำชาเนี่ยก็ให้ปริศนามากมายครับอลิซเบื่อกับปริศนาแล้วเธอก็จากไปครับ อลิซเนี่ยก็ได้เข้าไปในสวนครับ แล้วก็ได้พบกับราชาและราชินีครับและราชินีเนี่ยก็ได้แนะนำคำพูดติดปากครับ ซึ่งคือเอาหัวออกไปครับ แล้วซึ่งราชินีเนี่ยก็พูดด้วยความไม่พอใจกับเรื่องอลิซได้รับเชิญให้มาเล่นเกมโคเก้กับราชินีครับ แล้วอลิซเนี่ยก็ได้พบกับแมวเชสเซียครับ ราชินีได้รับแจ้งให้ปล่อยตัวดัชเชสออกมาครับ และดัชเชสเนี่ยก็ได้ถูกนำตัวมาที่ลานโคเก้ แล้วราชินีก็แนะนำให้อลิซรู้จักกับกิฟฟอน ซึ่งกิฟฟอนเนี่ยก็ได้พาอลิซไปที่เต่าจำลองซึ่งเศร้าอยู่ครับ แล้วเต่าจำลองเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องที่เคยเป็นเต่าจริงๆ แล้วกิฟฟอนนี่ขัดจังหวะเพื่อให้พวกเขาเล่นเกมกันได้ครับ แล้วอลิซเนี่ยก็ได้เข้าไปเต้นรำกับเต่าจำลองแล้วก็กิฟฟอน แล้วขณะที่อลิซกับเต่าเนี่ยร้องเพลงกันอยู่ครับ กิฟฟอนลากอลิซออกไปเพื่อพิจารณาคดีครับ ก็ที่ศาลครับในระหว่างการพิจารณาคดีครับ อลิซเนี่ยก็ได้โตขึ้นเรื่อยๆ จนดอร์เมาส์ดุและบอกว่าเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะโตขึ้นอย่างรวดเร็วครับ แล้วอลิซบอกว่าไร้สาระจึงทำให้กษัตริย์ไม่พอใจคำตอบทางอ้อมต่อการตั้งคำถามครับ แล้วอลิซเนี่ยก็ถูกเรียกขึ้นเป็นพยานแต่อลิซเนี่ยก็ได้โต้แย้งคำตัดสินของพวกกษัตริย์ครับ แล้วได้เถียงกับราชาและราชินีเกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาคดี